เว็บจีนลบคอนเทนต์ของคริสวูหลังเขาถูกจับกุมข้อหาข่มขืน เว็บสื่อจีนนะคะได้ลบคอนเทนต์ของคริสวูดารานักแสดงชื่อดังชาวจีนหลังเขาถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนปัจจุบันคริสวูกำลังเผชิญกับข้อหาล่วงละเมิดทางเพศทั้งดูไมจูและแฟนคลับคนอื่นๆนะคะรวมถึงผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเขาถูกตำรวจปักกิ่งจับกุมตัวในวันที่ 16 สิงหาคม 2021 ที่ผ่านมาในข้อหาข่มขืนหลังจากสอบสวนเป็นเวลา 2 สัปดาห์เขาจะได้รับการสอบสวนต่อไปขณะที่ถูกควบคุมตัวในวันที่ 18 สิงหาคม 2021 สื่อจีน China Netcasting Service Association หรือ CNSA ได้ประกาศว่าพวกเขาจะทำตามอย่างยูคูและ iQIYI ในการลบคอนเทนต์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคริสวูมีรายงานว่ามีคลิปมากกว่า 1,900,000 คลิปและอีก 7,000 คลิปนะคะมีทั้งละครภาพยนตร์ของเขาที่ถูกลบไปอีกทั้งทางเทนเซ็นยังได้ยุติการร่วมมือกับคริสวูนะคะและโซเชียลมีเดียไว้ป่อได้ปิด account ของเขาทั้งหมดไป ที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการออกข่าวว่าคริสวูได้ถูกจับกุมที่จีนทาง Global Times นะคะรายงานในวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาทางคริสวูได้ถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนอัยการเขตเฉาหยางนะคะของปักกิ่งแถลงการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานับตั้งแต่เป็นข่าวค่ะคริสวูได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาในตอนแรกและแบรนด์ต่างๆที่คริสวูเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะได้ตัดความสัมพันธ์กับเขาอย่างรวดเร็วและโซเชียลมีเดียของเขาค่ะก็ถูกลบหลังถูกควบคุมตัว
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ